เอ๋ไม่จริง พี่เทียนเจียนได้เสียสละวิธีร่างกายทองคำ กูซวนเฉินตอนนี้ไปตายซะ ก็คิดว่าเจ้ามีไพ่ตายอะไร ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลย นี่มันก้าวเพลิงสวรรค์ใต้หล้า แต่ทำไมกูซวนเฉินซึ่งเป็นศิษย์ใหม่ถึงใช้มันได้ พี่เทียนเจียนเป็นอัจฉริยะ ถ้าเขาสามารถเอาชนะพี่เทียนเจียนได้ เขาจะเป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะ เพลิงก้าวสวรรค์คือไฟสวรรค์ที่ควบแน่นจากแก่นแท้ของยมโลก แม้ว่ามันจะมีความยับยั้งชั่งใจต่อจิตวิญญาณมากกว่าไฟสวรรค์อื่นๆ แต่หากคู่ต่อสู้แข็งแกร่งเพียงพอและปราบปรามด้วยกำลัง มันก็สามารถบุกออกมาได้อย่างเข้มแข็งเช่นกัน ตอนนี้พี่เทียนเจียนเริ่มล้มเหลวแล้ว ให้ตายเถอะ ข้าจะทำให้เขาหายเป็นเถ้าถ่าน แต่ข้ากลับถูกเขาดักไว้แทน ถ้าข้าไม่เลื่อนขั้นในตอนนี้ ความพยายามทั้งหมดจะล้มเหลว แต่เมื่อมันล้มเหลว ผลที่ตามมาก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เอ๋ พี่เทียนเจียน นี่เขาจะเลื่อนขั้นงั้นเหรอ หากเขาไม่อาศัยอำนาจแห่งสวรรค์เมื่อบุกทะลวงระดับเพื่อชี้นำกายและจิตให้กลับคืนสู่สภาพเดิม มันจะเป็นอันตรายอย่างมาก อย่า กูซวนเฉินเจ้ากล้าดียังไงมาบีบให้ข้าทำแบบนี้ วันนี้ข้าจะลอกผิวหนังของเจ้าออกและขยี้กระดูกของเจ้า พี่เทียนเจี้ยนทำงานอย่างหนักมาหลายปีเพื่อสมาคมศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนทางใต้ แต่ตอนนี้ไม่เพียงแต่จะล้มเหลวเท่านั้น แต่ตอนนี้เขายังได้รับบาดเจ็บสาหัสจากกูซวนเฉิน ความบาดหมางครั้งนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วละ ณ นั้นพวกเจ้าเห็นไหม สุนัขที่พ่ายแพ้พูดเสียงดังโดยไม่ละอายใจ มะ ไม่จริง อะไรจะเร็วขนาดนี้ อ้า เขาเขาฆ่าพี่เทียนเจี้ยนจริงๆ ไม่นะ เจ้าเป็นคนฆ่าเทียนเจี้ยนใช่ไหม แล้วถ้าเป็นข้าล่ะ กูซวนเฉินเจ้าเด็กหยิ่งผยอง ศิษย์ยอดเขาอูเฟิงฟังคำสั่ง หยุดก่อน อ้า กำจัดกูซวนเฉินเดี๋ยวนี้ ขอรับท่านอาจารย์ วันนี้ข้าก็เหนื่อยเหมือนกัน มาเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ช่างเป็นเด็กที่หยิ่งผยอง แก้แค้นให้พี่เทียนเจียน เอ๋ นะนี่มันอะไร เอ๋เกิดอะไรขึ้น เจ้าเองเหรอ อืม ฮ่าฮ่า อ่าง่วงจังเลย ทำไมพวกเจ้าไม่ให้ข้างีบหลับบ้างล่ะ ฮ่า มันผิดจรรยาบรรณที่คนมากมายมารังแกข้านะไอ้เฒ่าตัวน้อย เมาแล้วก็กลับไปนอนซะ เจ้าจริงจังไหม บางทีข้าอาจจะไม่ได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อและกระดูกมานานแล้ว ออกไปให้พ้นทางซะ อ่า ช่วยด้วย อ่า อร่อยจริงๆ ดื่มมันหลังการต่อสู้ รสชาติยิ่งดียิ่งขึ้น มันน่าโมโหจริงๆ เอ๋ กลายเป็นผู้อาวุโสจากยอดเขาเผียวเหมียว ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะทำอะไรก็ตามที่ต้องการ เขาลงมือจริงๆ ผู้เฒ่าฉินท่านมาที่นี่เพื่อเรื่องของน้องกู่หรือเปล่า ผู้อาวุโสฉินยังคงเป็นอิสระเหมือนเมื่อก่อน แต่ข้าไม่ได้คิดว่าเขาจะใส่ใจลูกศิษย์ของเขาจริงๆ กูอะไร หืม โอ้ เด็กดี เจ้าอยู่ที่นี่งั้นเหรอ เอ๋ ฮ่าฮ่า คราวที่แล้วข้าดื่มเหล้าดีๆเสร็จแล้ว รีบไปซื้อเพิ่มให้ข้าหน่อยสิ ฉินซันปัน หยุดแสร้งทำเป็นสับสน ศิษย์ของเจ้ากูซวนเฉินฆ่าคนเป็นไปไม่ได้ที่จะไปเช่นนี้ เอ๋ เจ้าฆ่าคนเหรอ สิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ จริง โอ้ เข้าใจแล้ว แล้วไงล่ะ เจ้า อาจารย์ฉีเฟิง เดิมทีการแข่งขันนี้เสนอโดยพี่เทียนเจียนเพื่อแทนที่ในการประเมินผู้พิทักษ์ และเขาบอกว่าไม่สำคัญว่าเขาจะอยู่หรือตาย หากท่านไม่เชื่อผู้อาวุโสหนิวเฟิงก็อยู่ที่นี่ด้วย และสาวกของศาลาเทียนหยวนทุกคนสามารถเป็นพยานได้